สวัสดีครับ ผมสมภารคนสร้างมันครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการชักร่องกันนะครับนะ แปลงนี้นะครับ นะคือระยะร่องเนี่ย นะครับ ระยะร่อง คือเมตรยี่สิบ นะครับเมตรยี่สิบนะแต่ร่องเมตรยี่สิบนะครับ สันร่องเนี่ย นะครับ จะเป็นยอดแหลมหรือยอดเรียบก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ได้ตามสูตรนี้นะครับแปลงนี้ชักได้สวยตรง นะครับดังนั้น วิธีการเตรียมดินสำคัญมากนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ ถ้าเราเตรียมดินดีนะครับทำถูกวิธีการตามระบบคนสร้างมัน นะฮะทุกอย่างจะสมบูรณ์ แล้วก็ ผลผลิตออกมาเนี่ยแน่นอนนะครับไม่ต่ำกว่าเป้าหมายที่เราคุยกันไว้ นะเพราะฉะนั้น ให้พี่น้องเกษตรกร ได้ตระหนักในการ เตรียมดิน นะการขึ้นร่อง นะครับ เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยถ้า ทำตามระบบคนสร้างมันต้องใช้ ขึ้นร่องแบบนี้นะครับนะฮะที่เราเห็นนะ ดูผานนะครับ เป็นผานจานคู่ นะครับจานคู่ ที่ ขึ้นร่องอยู่นะครับพี่น้องเห็นนะครับนะอาดู นะครับ ได้ใช้รถธรรมดา รถฟอร์ดธรรมดาเรานี่เองนะครับที่ทำอยู่ นะนะครับการขึ้นร่องนะ นี่ นี่เลยครับของคนสร้างมัน นะทำตามระบบนี้แน่นอนครับถูกต้องนะครับดูนะครับ เนี่ยขึ้นมาอุ้มมาสองข้างนะครับยอดจะแหลม นะ นี่ สวยงามมากนะครับแปลงนี้นะดินดี นะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่คิด อยากจะทำมันตามระบบคนสร้างมันต้องใช้วิธีนี้นะครับนะคลิปต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันวันนี้วิธีการยกล่องนะครับขอบคุณครับ